สวัสดีจ้าพี่น้อง ปลูกกระเทียมจ้ะ ปลูกกระเทียมเอาไว้ดองทำน้ำยำเนาะฤดูใบไม้ผลิจ้ะ ฉันซื้อมาจากร้านตุรกีด้วย นี่ งอกแล้วซื้อมา8 หัวเนาะ จ้ะนี่ที่ดิน ลุงทำไว้ให้แล้ว <laughs> เดี๋ยวฉันจะ ปลูกแบบ ว่า ยังไงก็ได้นะแบบ <laughs> ปลูกยังไงก็ได้ <laughs> ตามใจฉันนะเนาะ ยังไงก็ได้ ฉันเพิ่งปลูกปีที่แล้วพี่น้อง ปลูกแล้วฉันก็ ดองเอาไว้ดีนะ ดองไว้ทำยำ เอ้อหัวถูกหัวขึ้นหัวลงหน่อย <laughs> เนาะ ปลูก ตามใจฉัน ยังไงก็ได้ <laughs> เนาะ ช่วงนี้จะเลิกลงดอกไม้แล้วจ้ะ จะเลิกแล้วจ้ะพูดอีกแล้วบอกอีกแล้ว บอกอีกแล้วว่าเลิกลงดอกไม้จ้ะ เนาะ ไม่มีคนดู <laughs> เมื่อก่อนทำคลิปไอ้ ที่มีคนติดตามคนดูเยอะๆทำคลิปไอ้ กินอาหาร กับ โอลี่ กินอาหารรีวิว ของเนาะ รีวิวไอ้ขนมอะไรอย่างงี้ ที่นี่ ลูกใหญ่แล้วลูกไม่ได้ทำด้วยลูกไปโรงเรียน ก็เลย ไม่ได้ทำที่นี่ ก็ ไม่มีคนดูฉันก็เลยลงดอกไม้เอาไว้ พอ ลงดอกไม้เอาไว้ก็มีคนดูนิดเดียวเนาะ มีคนดูนิดเดียว Facebook ฉันก็เลิกเล่นจ้ะ เลิกเล่นแล้วถ้าใครจะ ติดต่อฉัน ทักฉันก็ทักทาง ดินแข็งข้างหลังเนาะ ทักฉันทาง YouTube นี่แหละจ้ะ เนาะ ตอนแรกก็ว่าจะมาบอกอยู่ว่าไม่ได้ทำเฟซแล้ว เนาะไม่มีเฟซบุ๊กแล้วเดี๋ยว พี่น้องจะว่ายิงอีกว่าฉันบล็อกฉันไม่ได้บล็อกจ้ะ ฉันปิดเลย <laughs> เดี๋ยวว่าโอ้โหบล็อกฉันแล้วฉันติดต่อไม่ได้ว่ะ ไม่ได้บล็อกจ้ะ เลิกเล่นเลิกเล่น <laughs> เอามันติดกันปลูกอย่างนี้เลยเนาะ ตรงไหนดี <laughs> ปลูก ตรงไหนว่างปลูกหมดเนาะ <laughs> แต่กี่แถวแล้ว สามแถว ปลูกสักสี่แถว ปลูกเต็มนี่แหละ เดี๋ยวไปเอามาอีกเนาะ ฉันมีอีก พวกรอยอันไหนหัก หัวไหนหัก ทำคลิปยูทูบน่ะ ก็ทำไปเลยพี่น้องเนาะ ทำใครทำมัน ใครชอบก็ดู ไม่ชอบก็ไม่ดูเนาะ ไม่ได้ว่าไปเอาอย่างเขา แล้วก็ไม่ได้ไปเกาะเขาดังเนาะ <laughs> เขาว่าเกาะเขาดัง อย่าเกาะเขาดัง ไปทักเขาบ่อยๆ ในไลฟ์สด ก็มีพี่น้องมาเล่าให้ฟังเนาะ คนในเฟซอิจฉาว่ะ <laughs> ฉันไม่ว่าใครดอก ไม่อิจฉาใครดอก ฉันอิจฉาใครเป็นกันไหน ฉันก็มีข้าวกินเลยจ้ะ ฉันมีข้าวกิน มีบ้านอยู่แล้วจ้ะ ใครทำได้ ฉันก็ไม่ว่าดอก ก็เรื่องของแกเนาะ <laughs> ฉันก็ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้หวังอะไร ลุงก็ไม่ให้ทำ <laughs> ไปไหนก็จะถ่ายรูปเขาไม่ชอบ <laughs> ลูกก็ใหญ่แล้ว ลูกก็ไม่อยากทำ เหลือนิดนึงเนาะ ลูกก็ไม่อยากทำด้วยแล้ว ลูกใหญ่ ทีนี้ก็เลย แต่ว่าไม่อยากทิ้งช่อง ก็จะทำไปเรื่อยเนาะ จ้ะ จะทำไปเรื่อย ไม่ต้องทิ้งช่อง หนูไม่มาเอาค่ะนี่ สงสัยหนูตายหมดแล้วพี่น้อง มันหนาว <laughs> ว่ามันมาเอาต้นว่าตอนหน้าร้อนที่ฉันว่าจะเก็บทำเอง ที่ฉันว่าจะเก็บทำแนวอะเนาะ โอ้โห ตอนนี้มันไม่มาเอาแล้ว สวยเนาะ อันนี้มันเล่าให้ฟังจ้ะ ไม่ได้ลงดอกไม้นะนี่ <laughs> เล่าให้ฟัง <laughs> จ้ะ ก็จะพาไปเที่ยวไปเดินเล่น ไปถ่ายรูปเห็ดอะไรในป่า กับลูก แล้วก็จะถ่ายลงคลิปให้ดูจ้ะ เนาะ แต่ว่าไม่แน่อาจจะทำกับโอลี่แบบเหมือนแต่ก่อนอีก แบบกินพวกขนม แบบขนมแปลก ขนมใหม่ นมออกใหม่ อะไรแบบนี้เหมือนแต่ก่อนอีกเนาะ คือจะดี คุยกับโอลี่อยู่ โอลี่ไม่ว่าง เดี๋ยวโรงเรียนปิดก่อนจ้ะ เนาะ โอเคจ้ะ พามาคุยกันมาเล่นกันนิดนึงเนาะ ปลูกกระเทียม มาเล่าอะไรให้กันฟัง <laughs> ครัวฉันก็ยังไม่เสร็จจ้ะ ฉันก็ทำกับข้าวทั่วไปทั่วจ้ะ ฉันทำกับข้าวไปทั่ว ตรงไหนก็เป็นครัวฉันหมดเลย <laughs> จ้ะ จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เนาะ ที่มากดติดตามให้ใหม่ จะมีใหม่หลายคนอยู่ ช่วงนี้จะช้าสักหน่อย แต่ว่าก็มีเพิ่มอยู่เรื่อยจ้ะ จ้าพี่น้อง เอา ปลูกไอ้นี่มาคุยเนาะจ้ะเนาะ ปลูกกระเทียมจ้ะ เพราะว่าเราอยู่ประเทศเดียวกัน แต่อาจจะไม่เหมือนกันเนาะจ้ะเนาะ ก็คนละฟาก คนละฝั่ง คนละภาคเนาะ ยุโรปเหมือนกันจ้ะ คนละที่ก็อาจจะปลูกอะไรไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ใครรู้ก็ถามกันก็ตอบกันเนาะ ไม่ใช่ว่าเขาไปเกาะกระแสคนดังอะไรดอก เห็นว่าอยู่ประเทศเดียวกัน อยู่ยุโรปเหมือนกันเนาะ เราก็ไปเข้าไปถามกันได้จ้ะว่า เออ เขาปลูกยังไง หรือไม่ เออ ใส่อะไร ใส่ปุ๋ยยังไง เออ ต้นไม้ ดอกไม้นั่นชื่ออะไร บางทีเราก็อยากรู้อะเนาะ เราไม่รู้ทุกอย่างน่ะเนาะ เหมือนฉันมาใหม่ๆ ฉันก็ไม่รู้นะพี่น้อง ฉันอยู่คนเดียวแล้วฉันก็ไม่เล่นไอ้โซเชียลเลยจ้ะ ฉันอยู่คนเดียวฉันก็ไม่รู้เรื่อง ฉันก็ทำทุกอย่างอะไรคนเดียวฉันหมด เรื่องลูกเรื่องเต้าฉันก็ไม่ไปดูอย่างใครเดี๋ยวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ แบบยังไงล่ะ เมื่อก่อนนี่จะปรึกษาใครก็ไม่ได้เนาะ ถามอยากรู้อะไรก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้จะไปถามใคร เพราะไม่เล่นโซเชียล เดี๋ยวนี้ โอ้ย เขาปลูกผักปลูกดอกไม้อะไรก็ถามกันได้ เล่นกันเนาะ คนมีลูกเขาก็เลี้ยงลูกยังไงเขาก็พาดูเนาะ ไม่ยากจ้ะ เขาก็พาทำยูทูบให้ดูครอบครัวเขา เออ เนาะ ไม่ยากเลย แต่ก่อนนี่ โอ้โห อยู่คนเดียวลำบากจนว่า จ้ะ เนาะ ว่าจะจบคลิปเล่าต่ออีกแกจ้ะ ไป ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า